เคยสงสัยไหมว่า
เช
เมื่อเราต้องจ้องตัวเองในกระจกและจุดที่เราเริ่มไม่รู้จักตัวเอง
นี่ผมเหรอเนี่ย
เราจะพบอะไร
มันใส่หมวกด้วยเหมือนตัว ใช่ผมมาขายของ Onen Shop ร้านขายไก่ตันที่โคตรถูกมีให้เลือกสรรมากมาย อันนั้นน่าจะพาตื่น ไม่ต้องห่วงเรามีทั้งไก่ตัน6หมัดไก่เผา V4 ไก่โมจิแถมยังมีกล่องสุ่มที่โคตรคุ้ม อันนั้นน่าจะโมจิดับผู้โอเด้งลิงก์ใต้คลิปนะครับ ประกาศเกมนี้อาจจะมีเนื้อหาที่อาจจะทำให้เกิดอารมณ์อะไรละอาการทำให้เกิดอาการไม่สบายและขีดหรืออาการชักสำหรับผู้ที่มีอาการโรคลมชักมันควรจะสังเกตว่าเกมนี้มีมากขึ้นของประสบการณ์แบบโต้ตอบและเช่นคนบางคนอาจไม่พบมันสนุกมากโรบอกมึงแปลอะไรวะเนี่ย เชด นี่ผมเหรอเนี่ย คนอะไรมันหล่อขนาดนี้วะเนี่ยแล้วหน้าหายไปไหนเนี่ยเหมือนใส่หน้ากากเคนดีเกินก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม The Mirror นะเป็นเกมที่เป็นเกมกระจกเฉยๆนะครับแล้วก็เป็นเกมที่จะทำให้เราเกิดภาพหลอนเวลาเราจ้องตัวเองไปนานๆแต่ยิ่งจ้องยิ่งหลอนเนี่ยจริงมาดูกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง เตือนความจำพลิกสวิตช์เพื่อสลัวไฟได้ครับ อันนี้น่าจะสวิตช์นะติ่มซำ ติ่มซำอร่อยเลยมึงเปิดไฟก่อน ในห้องเล็กๆน้อยๆให้จ้องมองในกระจกเป็นเวลานานโอเคครับรายงานความผิดปกติของภาพและหรือการตรวจสอบใดๆโอเคก็คือง่ายๆว่าเกมอันเนี้ย แค่มองกระจกเฉยๆครับมองแบบกระจกเลยอ่ะมองความหล่อของตัวเองเข้าไปนะครับผม เอ้ย เมื่อกี้หัวเราขยับเปล่าวะหรือผมคิดไป ไม่ได้คิดไปเองละ เชี่ยน่ากลัวจริงทุกคนเฮ้ยตาผมเริ่มลืมตาแล้วนะตาเหมือนชีวิตจริงเลยไม่มีตาทุกคน จู่ๆมันก็มีเสียงเพลงขึ้นมาอะไรวะนะ เสียงเพลงมันดังมากเลยอ่ะ เฮ้ย มีคนเปิดประตูเหรอ อ๋อก็ไม่มีคนเปิดประตูนี่หว่าอ๋อมันน่าจะเป็นภาพหลอนแล้ววะคือการที่เรามองกระจกตัวเองไปนานๆจะทำให้แบบเรา มันเปิดประตูอีกแล้ววะทุกคน ผมว่าครั้งนี้น่าจะแบบ ภาพลวงตาอีกแล้วนะครับ ลองหันไปดูอีกรอบหนึ่งไหม ไม่ดีกว่าเผื่อลองดูว่ามีอะไรนะเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ใครอยู่ข้างบนอ่ะ เฮ้ย ฉันเหรอ อะไรวะน่ะ เดี๋ยวหัวใจเราเต้นแรงครับทุกคนหน้าแดงทุกทีเมื่อเจอตัวเอง เกิดไปเกมนี้ ไม่ถึงมันจะดูไม่มีอะไรนะแต่ว่า ไม่รู้ว่ารู้สึกหลอนๆเหมือนกันนะ หัวเราชักดิ้นชักงอเลยนะครับ อุ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเราตาขาวทุกคนเราตาขาวอะไรอะ มีอะไรออกมาในประตูหรือเปล่า ยังไม่มีนะ เดี๋ยวมันจะมีแค่นี้วะแบบเปิดประตู ท่อตกหัวสั่น เดี๋ยวท่อจะตกภายในเวลาอันสั้นเชื่อผมทุกคนโอ้แต่เสียงเพลงโอ้ย มีอะไรอีกไหมมีอะไรไหม ไม่น่ามีแล้วหรอก บางสิ่งอะไรบางสิ่งวะ ใคร ไหน บางคน อ๋อ หรือมันกำลังพูดถึงตัวเองที่แบบ เราคือใครเราคืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่แบบว่า ไม่เข้าใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรอเหมือนเราจะเริ่มหลอนแล้วนะครับ ในตัวละครของเราเองเนี่ย ไม่นะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ เหมือนมันกำลังแดงๆเนาะ จอเริ่มสั่นขึ้น เฮ้ยจอสั่นแรงมากทุกคน ไม่มีอะไร ไร้สาระ ไม่มีไร้สาระ นั่น เฮ้ย เหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ข้างหลังเลย ทุกคนเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ข้างหลังเลย อะไรวะน่ะ สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด สิ่งมีชีวิตสัตว์ ไม่นะสัตว์ประหลาด คริปติก สัตว์ประหลาดสัตว์ไม่สามารถจัดการได้คริปติกไม่สามารถจัดการได้สัตว์ โห ความหลอนของเราทำให้เราเห็นเป็นภาพลวงตาหรือว่า มันอาจจะมีอยู่ข้างหลังจริงๆวะทุกคน เชื่อมีอะไรออกมาข้างหลัง มันใส่หมวกด้วยเหมือนตัวเราเลยทุกคน <laughs> มีคาปิบาร่าด้วย สิ่งมีชีวิตสัตว์ มันอยู่ข้างหลังเราอะทุกคนไม่สามารถจัดการได้ มองได้ไหมอะ เฮ้ย จู่ๆมันกลายเป็นกระต่าย เฮ้ยมันจะวิ่งมา ประสบการณ์สัมผัสประสบการณ์ บันทึกการสิ้นสุด หัวเรื่องได้เข้าเมื่อบอกแล้วและการทดลองได้ถูกวางแผนไว้ ผ่านทดสอบกล้องแสดงถึงความก้าวหน้าของ ไกลกว่าในการทดลองหัวเรื่องที่ทำโดยธรรมชาติโดยการแช่แข็ง ในที่ผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์สามารถตรวจสอบอะไรวะเนี่ยอัปโหลดการประเมินภาพกล้องสำเนาอัปโหลดเพื่อบังคับใช้กฎหมายและการลบสิ้นสุดการเข้าสู่ระบบ กระจกเงา The Mirror โดย X Law ใช่บอกว่าถูกไหม ตอนนี้มันปลอดภัยที่จะออกจากเกม ถ้าเราอยู่อีกสักพักหนึ่งจะเป็นไรเปล่าวะทุกคน แต่ ไหนๆก็ถ้าเขาบอกว่าจบก็น่าจะจบละมั้ง โหผมพูดเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวอยู่นะ มันอาจจะดูแบบไม่มีอะไรแต่มันดูหลอนมากเลยอะใครที่มาเล่นเกมเนี้ย ถ้าไม่มีเพื่อน หรือแบบคนกลัวผีจริงๆอะผมพูดเลยว่า แม่งหลอนมากนะ ก็ถ้าใครจะดูคลิปนี้ มันพูดท้ายคลิปทุกคนจะได้ฟังกันเปล่าวะ ก็ ในคลิปนี้ถ้าทุกคนไม่อยากเล่นก็มาดูผมเล่นแทนได้เนาะ ถือว่าเป็นเกมที่จบไวมาก แต่ก็น่ากลัวมากเหมือนกันนะ น่ากลัวมันหลอนนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นจริงด้วยซ้ำนะ จริงๆจริงๆ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you.